นวดแล้วหนี เรื่องราวของคนอยากยกฐานะทางการเงินของตน แม้จะตายดาบหน้าก็ยอม บางคนก็ตายจริงๆ บางคนก็บาดเจ็บ ทุพพลภาพ หรือติดหนี้เพิ่มเติมก็มี มีทั้งหญิง ชาย ถูกหลอกไปทำงานแบบมิจฉาชีพ กับเว็บพนัน คอลเซ็นเตอร์ เพื่อไปหลอกเงินอีกต่อหนึ่ง เรื่องนวดแอบแฝง บางคนก็คิดว่ามาแล้วจะรวย จะได้เงินไปจ่ายค่าเทอมลูก ค่างวดบ้าน ค่างวดรถ ค่าบัตรเครดิต แต่ไม่เป็นไปตามคาด ในประเทศแถบตะวันออกกลาง การมีเพศสัมพันธ์นอกจากสมรสเป็นความผิด เมื่อถูกจับได้ก็จะถูกจองจำก่อนส่งตัวกลับ กรณีแย่ๆ คือมาแล้ว สามถึงสี่ วัน ก็รู้ตัวว่าต้องรับแขก ต้องหนีมาพึ่งพาภาครัฐ หนีแบบตายเอาดาบหน้าเช่นกัน มาก็แบบตายเอาดาบหน้า หนีก็หัวซุกหัวซุน เพราะนายจ้างและเอเย่นต์ออกเงินให้ก่อนในการเดินทางมา ราว เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท จึงถูกนายจ้างตามล่าตัว นวดแบบแอบแฝงจึงเป็นแบบนวดแล้วหนี บางคนรับแขกจนติดเชื้อโรค ป่วย หรือท้องไม่มีพ่อก็มี นวดแล้วหนีส่วนใหญ่ ดูโฆษณาจากโซเชียลมีเดีย เช่น TikTok แล้วเคลิ้มหลงเชื่อ เสียเวลา เสียเงิน เสียตัว เสียอิสรภาพ เสียชีวิต